ชาวบ้านแห่ไปดูจอมปลวกขึ้นต้นไม้ข้างๆจอมปลวก รูปคนเห็นเป็นเลขชัดมาก มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดแนะนำเรื่องราวข่าวสารนะครับเกี่ยวกับนะครับจอมปลวกนะครับขึ้น มามีรูปคล้ายรูปคนนะครับ ซึ่งก็น่าทึ่งมากนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็จะมีนะครับข้างจอมปลวกนะครับ ในต้นไม้นะครับ จะมีจอมปลวกขึ้นเสมือนตัวเลขนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับ